สวัสดีครับ คนชอบหวย Channel มาแล้ววันนี้มาแล้ว งวดที่แล้วก็จับเงิน หมื่นเงินแสนเงินล้านมาแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ เข้ามาชมนะครับ สูตร3ของเราไม่พลาดนะครับงวดที่แล้วก็เข้า งวดก่อนก็ได้97เต็มๆนะครับตัวเด่นไปด้วยนะครับ งวดนี้ก็9339นะครับ เด่น9อาจารย์ให้แค่ตัวเดียวนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมอาจารย์นะครับ สูตร3นะครับไปดูย้อนหลังได้นะครับ9339นะครับ ใครที่มาไม่ทันเข้าไปดูย้อนหลังนะครับอาจารย์ให้เด่น9คือใบนี้แหละครับนี่คือใบเก่านะครับที่อาจารย์ ได้ลงคลิปให้ดูนะครับ หรือถ้าท่านใดที่ไม่แน่ใจนะครับเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ใช้ใบเดียวกันนะครับตัวเดียวกันใช้ใบนี้เลยนะครับ ของงวดที่แล้ว เด่น7อาจารย์ให้57ไปตัวเดียวนะครับ เด่น9อาจารย์ให้9339ตัวเดียวนะครับ การดูนะครับให้ดูที่สูตรนะครับดูเป็นสูตรเป็น ขั้นเป็นตอนไปนะครับ แต่อาจารย์จะมาสรุปให้ อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จับดูนะครับว่าสูตรไหนที่เข้า ดูย้อนหลังแล้วก็ จับไปพิจารณานะครับ แต่ งวด คลิปสุดท้ายอาจารย์จะเป็นคลิปสรุปนะครับถ้าสรุปแล้วก็จะมีรวมตัวเลขให้เน้นให้นะครับ แต่บางครั้งก็เข้าที่สูตร ในแต่ละสูตรนะครับ อย่างสูตร3นี่เข้าตลอด นะครับสูตร3ของเราเพื่อนๆก็จับตัวเลขจากสูตร3ก็ได้นะครับซึ่งตัวเลขมันจะน้อยกว่าเวลาที่ไปสรุปนะครับ ซึ่ง สูตร3ก็มีความแม่นยำนะครับ แม่นยำมากเลยนะครับพลาดไม่ได้นะครับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ฟังให้จบเลยนะครับว่า เคล็ดลับมันอยู่ตรงไหนนะครับในการซื้อนะครับ มีเคล็ดลับในการซื้อ สูตร3 70% นะครับ 70% ของ1ปีนะครับเข้าที่ 70% นะครับ โอกาสที่จะเข้าของแต่ละงวดก็อยู่ที่ 70% มาดูกันเลยนะครับ ใช้3ตัวบน3 2ตัวล่างนะครับเป็นตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับมาคัด มี6 0 3แล้วก็39นะครับ มีตัวชนกัน เหมือนกันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเพิ่มหลักร้อยมานะฮะปกติก็จะใช้แค่หลัก10หลักหน่วยหลัก10หลักหน่วยนะครับ ถ้างวดไหนที่มีตัวเลขชนกันอาจารย์จะจับหลักร้อยมานะครับ จะเป็นสูตรส่วนตัวนะครับ มาดู0เลยครับ0ก็มี 0 4 0 6 3 ก็มี 1 3 3 5 นะครับ กลับด้วยนะครับ กลับด้วยทุกตัวนะครับทุกตัว ส่วน 9 เด่นตัวนี้นะครับก็จะมี 97 91 93 95 นะครับ อาจารย์ตัดออกไปนะครับ ให้เป็นตัวดับไปนะครับ เพราะว่า ตัวเลขที่อาจารย์คัดมาคือมันเข้าครบแล้วฮะเข้าครบทุกตัวแล้ว ปกติเด่น 9 ของอาจารย์จะมีตัวนี้นะครับ คือมันเข้าทุกตัวเลยนะครับตัวเลขที่อาจารย์คัดมามันจะทยอยเข้า อันนี้ก็คือเหมือนกันนะฮะมันจะทยอยเข้าแล้วแต่วินนะครับ อันไหนที่จะเข้าวินก่อน 9 นี่เข้าครบแล้วนะครับ6นะครับมี 6 4 6 8 นะครับ คลิปสั้นๆนะครับไม่ยุ่งไม่ยากคัดตัดดับให้เรียบร้อยนะครับคัดตัดดับ สูตร 3 มีความแม่นยำสูงนะครับ 2563 อาจารย์ก็ จับตัวเลขตามสูตร 3 นะครับ ส่วนมากอาจารย์จะจับตามสูตร 3 นะครับมันจะเข้ามากกว่านะฮะ 70% ความแม่นยำสูงนะครับ อนุกรม 2 4 นะครับจะมีอนุกรมมี 1 มี 3 มี 5 อนุกรม 2 4 นะครับแต่ละสูตร อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น 1 3 5 นะครับ ซึ่ง 1 3 5 นี่โอกาสจะเข้าก็น้อยกว่านะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 50% นะครับ อนุกรม 2 4 นี่จะเข้าเยอะนะครับ 60-70% นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่นะครับ กดติดตามเลยนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับแม่นสุดในประเทศไทยนะครับ แม่นสุดในประเทศเลยนะครับกล้ายืนยันขนาดนี้เลยนะครับไม่กดติดตามถือว่าพลาดนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ท่านที่ไปดู มาจากที่อื่นนะครับมันจะ หลายนะครับหลายสูตรหลายตัวเลขนะครับ จับไปจับมานะครับเอาไปมาแล้วก็พลาดนะครับ ท่านมาดูแค่สูตร 3 ของอาจารย์นี้นะครับ คลิปสุดท้ายอาจารย์จะมีสรุปนะครับรวมทุกคลิปทุกสูตรนะครับแล้วก็จับมาสรุปให้นะครับใน สมุดเล่มนี้นะครับ อาจารย์จะจับมาสรุปนะครับ อย่างงวดก่อนก็ 7997 เต็มๆนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ 9339 นะครับ หน้าต่อไปนี้จะเป็นหน้าสรุปนะครับ ยังว่างเปล่านะครับอาจารย์จะทำให้ครบทุกสูตรแล้วก็จะมาสรุปนะครับ ฟังให้ดีนะครับ นี่คือตารางนะครับ สมุดตำรานะครับ รอชมนะครับ ตอนนี้ดูสูตร3ไปก่อนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีก่อนวันนี้